ห้าคำพูดที่ไม่ควรจะพูดกับแฟนนะคะ บางทีมันมันมองข้ามไงแต่มันทำให้เขารู้สึกแย่ มันทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าของเขานั่นเองนะคะ จริงๆการเป็นแฟนกันอะมันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงทางความรู้สึกกันสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรเล็กๆน้อยๆก็อย่ามองข้ามนะคะคำพูดแรกที่ไม่ควรพูดเลยก็คือว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้ทำไมต้องคิดมากด้วยอะอะไรประมาณนั้นอะนึกออกปะคือเรื่องเล็กๆในความรู้สึกของเรา แต่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่สำหรับเขา หรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจมาเป็นระยะเวลานาน แล้วเขาระบายให้เราฟังนะคะ <laughs> ทีนี้เราเป็นแฟนปุ๊บเราบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องคิดมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ทำให้เขารู้สึกได้ว่าเราไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เขามีปัญหาอยู่นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นการสะสมความรู้สึกที่ว่าทำไมคนคนนี้ถึงไม่เป็นทีมเดียวกับเราเลย ต่อมาอันที่สองนะคะ บอกว่าทำไมเธอไม่เป็นเหมือนแฟนคนอื่นเขาบ้างอะไรเงี้ย อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่ควรเลย ไม่ควรที่จะพูดขึ้นมาเลยนะคะ มันเป็นการเปรียบเทียบเนาะ แล้วก็ทำให้แฟนรู้สึกเฟลมาก รู้สึกว่าคุณไม่รักเขา รู้สึกว่าคุณเห็นคนอื่นดีกว่า การพูดแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์ดิ่งนะ แล้วเขาก็จะคิดมากไปเรื่องอื่นนะคะ เยอะแยะมากมาย เอามาเล่นเต็มไปหมด อย่าพูดเปรียบเทียบแฟนกับแฟนของคนอื่นไม่ดีเลยนะคะ หรือพูดเปรียบเทียบแฟนตัวเองกับแฟนเก่าอย่างเงี้ย อันนี้จบนะคะ จบข่าว <laughs> มันจะเป็นประเด็นที่ไม่มีวันลืมกันเลย แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ การพูดจาอะไรแบบนี้มากๆนะคะ ต่อมาอันที่สาม ฉันไม่อยากเถียงกับเธอแล้ว ฉันไม่อยากเถียงกับเธอแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยบลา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 อะไรก็แล้วแต่ คือประโยคคำว่าฉันไม่อยากเถียงกับเธอแล้วเนี่ย มันเป็นการสร้างความรู้สึกที่เหมือนกับ เฮ้ย มันก็ไม่อยากคุยแล้วอะ เหมือนกับว่าไม่อยากได้ยินเรื่องนี้อีกแล้ว เหมือนกับว่าเรื่องที่เขาพูดเป็นเรื่องที่ไม่โอเคอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ work นะ มันทำให้ความสัมพันธ์ดิ่งนะคะ ควรจะเลือกใช้ประโยคอื่นแล้วกัน ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากคุย เราอาจจะบอกว่าเดี๋ยวขอ อยู่คนเดียวแป๊บนึงได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอเงียบๆแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยด้วยอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่อย่าใช้คำว่าฉันไม่อยากเถียงกับเธอแล้ว <laughs> อันนี้เหมือนกำลังเรากำลังสร้างศัตรูนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ฉันอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอ อ่ะ บางทีหลุดนะคะ หลุดแบบเผลอพูดแบบนี้ไปเนี่ย อาจจะแบบมีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าประโยคแบบนี้อย่าพูดออกไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะโกรธกันยังไงคุณอย่าพูดออกไป เพราะว่าอีกคนนึงเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีค่านะคะ เขาไม่มีคุณค่าสำหรับคุณอีกแล้วอ่ะ ที่ตรงนี้ไม่เหมาะกับเขาอีกแล้ว มนุษย์เนี่ยจะอยากอยู่กับที่ที่เขารู้สึกมีค่า ต่อให้เขาเหนื่อยแค่ไหน ต่อให้เขาต้องทนแค่ไหน แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขามีค่า เขาอยู่ได้ค่ะ <laughs> เพราะมนุษย์โหยหาการยอมรับไง นึกออกไหม ครูถึงบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่กับใครก็ตาม อย่าไปทำให้เขารู้สึกว่าเขาไร้ค่าตรงนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่อยากอยู่ แล้วเขาก็จะหาทางไปต่างๆนานาเนาะ อ่ะ ข้อต่อมานะคะ อันเนี้ยก็ไม่ควรพูดเลยเนาะ เป็นคำทำให้ความสัมพันธ์ดิ่งเลยก็คือไปบอกเขาว่ามันเป็นปัญหาของเธอ เธอแก้เอาเองสิ มันไม่ใช่ปัญหาของฉัน คือการแยกทีมโดยชัดเจนนะคะ พอมันเป็นแฟนเป็นคู่กันเนี่ย บางทีในความคาดหวังนะคะของเขาคือปัญหาของเราก็ ควรจะเป็นปัญหาของเธอด้วยไหมอะไรเงี้ยช่วยฉันคิดหน่อยหรือว่าช่วยกันหาทางออกก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่อย่าตัดปัญหาโดยการที่แบบบอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่ปัญหาของฉันบางทีอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าเราเห็นแก่ตัวนึกออกไหมเห็นไหมการมีคู่นี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะคือมันต้องแชร์ความรู้สึกกันเยอะมากเลยค่ะยิ่งเราสามารถเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้มากเท่าไหร่อ่ะคุณจะอยู่กันได้ยาวนานแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มแบบออกห่างกันและกันหรือว่าโยนให้อีกฝ่ายหนึ่งรับผิดชอบเพียงลำพังเนี่ยเขาจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะเพราะฉะนั้น อย่าพูดอะไรนะแบบนี้ที่ครูเกรซบอกนะมีทั้งหมดห้าข้อเดี๋ยวลองไปฟังกันดูนะคะอ่าทั้งห้าข้อนี้นะคะเป็นคำพูดที่ไม่ควรใช้กับแฟนนะคะต่อให้มีปัญหากันยังไงเนาะรูดซิปนะคะห้ามพูดคำนี้ออกไปเด็ดขาดเพราะว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแย่ลงไปอีกนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกห่างเหินกันและกันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่เป็นทีมเวิร์กกันนั่นเองนะคะแล้วก็อาจจะเกิดอาการหมดรักกันได้ง่ายดายด้วยนะคะอ่าโอเคแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหน้านะคะทุกคน